โอ้ปะโอ้ปะขึ้นได้พูดหรอกขึ้นได้พูด
ออกแล้วพ่อโอ้ยออกแล้ว
เอาไปเถอะ
ออกมา แล้วได้แล้วครับ
สุดยอดครับน้องสุดยอด
ผมมาแล้วมันไปใส่แขนกินกันไปเลย
มาแล้วครับมาแล้ว พี่น้องเริ่มรถเพิ่นเริ่มขึ้นครับ สวัสดีครับมื้อนี้กับผ้าลูกๆหลานๆนะครับ พี่น้อง มาหาอยู่หากินเพราะว่าห่วยเฮาสูบน้ำใส่หญ้าเนาะ ห่วยเฮาน้ำกับสิบกเบิดแล้วครับกับผ้าลูกหลานมาหาปลาเอานี่ สวัสดีครับแล้วครับสวัสดีครับนอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานี่พี่น้องปลาอยู่นี่ละ เมื่อหันกับพ่อแล้ว เอาลุก ดันขึ้น หนึ่งสองสาม พ่อบ่มันอยู่นี่ละ เอาอีกบาทหนึ่ง เอานี่ หนึ่งสองสาม
มันขี่ยืดเลย
โอ้นั่นไปแล้ว
มือผมอะ
นี่เมื่อกี้โอ้ย เดี๋ยวเขาไปพูดเดี๋ยวพ่อเห็นหางอยู่พ่อเดี๋ยวพ่อเห็นหางอยู่
เดี๋ยวนะ
พ่อเห็นหางอยู่พ่อ โอ้พ่อขึ้นได้พูดหรอกขึ้นได้พูด
ออกแล้วพ่อโอ้ยออกแล้ว
เอาไปเถอะ
ออกมาทางนี้แล้ว ลุกนี่ผมไปแล้ว โอ้ผมนี่หัวผมนี่
ไปแล้วนะพ่อว่า ได้ดิ
มันมียังดักไว้
โอ้ตัวนี้
ออกแล้ว
โอ้ยพี่น้องบ่ได้ซ้ำ
ไปวัน
กิโลกว่าเลยครับตัวนี้ โอ้ยไปใส่นอกบาท โอ้
ไปใส่
พี่
ไปครับ ตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวนี้สมุนหัน
บ่หันหัวผมนี่
อะไรวะ ลุกนี่ลุกนี่
โอ้โหเนียนนี่ไปดูไง
ซิดขึ้นวะพี่
เดี๋ยว
มุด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 
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมโจกลัดไปอยู่ โอ้หมดแล้วหมด
แขนแขน แขนแขน
หืม
ได้แล้ว
หัวจับหัวเลย
ผมอยาก
ของใส่
ลุกนี่ครับ โอ้
ของ
ช็อตเด็ดครับพี่น้องโอ้มือเป่า
เมื่อกี้ช็อต
สุดยอดเลยครับ
เต้นอยู่เลย ใช่แล้ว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 พ่อ ตอนนี้เงี้ยเงี้ยเงี้ย แล้วได้แล้วครับ
สุดยอดครับน้องสุดยอด
ผมมาแล้วไปไหนแขนกินไปเลย
มาแล้วครับมาแล้ว พี่น้องเอ้ย
นี่ช้อนแกง
โอ้
ที่เด็ดเลยที่เคยไม่พ้องของนะ
โหช็อตเลยนะครับเนี่ยโอ้
โอ้ว่าไง เดี๋ยวเต้บัตร
ไปหาพ่อเอาท่าน ป้าถุงมาลูก โอ้ ปล่อยร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้อง ช็อตเด็ดอีกแล้วครับ
มา
โอ้
เนี่ยปลาบุดบุดนี่
เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย
มันจีถือมันจีถือ
เดี๋ยวเอาเพียงดิดเบากันเพียงตั้งหน่อยพี่เราตั้งไง
เดี๋ยวผมยันมาให้
ตั้งหนึ่งให้ปล่อยขึ้นไปเลยให้มันขึ้น นั่นเอาเพีย
โอ้หมดแดงกัด
เอาเพีย พี่เอาพี่ทางพ่อเพียนั่นเอาไปก่อน
เอาใหม่ คือเชียงใหม่ เมื่อกี้ถืออยู่เนาะ
นั่นอย่างว่าตัวนี้ เอาหนึ่ง
ใส่ยัง
ใส่หน่อยคือตัวแรกนะ
โอ้ยมาเลย
โอ้โหว่าเป็นหัวปลาคอ
ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด เดี๋ยว เมื่อกี้ใบถือยังครับ
นั่น ใบถือมันอยู่ในอันนี้เด้อ มันสลูอยู่อันนี้
นี่พักตก
ปานใหม่
อ๋อ
เฮ้ย โอ้ยอย่าหาตัวกันหนึ่งสองสาม
เหลือ ประมาณปลา เอาตื้อ
เฮ้ยพวกนั้น
ไปแล้ว
เฮ้ยแล้วล่ะ
แม่นบ่พ่อ
นี่ตรงกลางเหรอบ้างนี่
เห็นบ่ เนี่ย
แถวๆนั่นล่ะ
ได้กี่
นี่
ที่นี่แหละ
ว่าดู มันเหลืองมันมือขวาอยู่เนาะ
โอ้โอ้โอ้ตกใจ
ตกใจเลยคน
ตื่นไป
โอ้นี่
ไปหมด
โอ้โห
ไปไหม
เที่ยวหำนี่แหละ
หรือป่านี้
โอ้นั่นไปแล้วไปแล้วว่า โอ้ย
ไม่ เนาะ มันสู้ไปแล้วดิ
ว่าดูว่าพูดอยู่ไหม
เนี่ยเศร้านี่
เอายกหาปลาเข้าพี่น้อง เอาลูกๆมา อุ้ยอู้ ปลาคอครับพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยว พอเอาปลาออกกัน อู้ โอ้
ของใส่ของใส่
ของโอ้มาแล้วครับ
โอ้ยอย่าพ้นอย่าพ้นบ่เนี่ย
มาแล้ว
เอาพี่พ่อถุงคุย
มา ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม อ้วนครับตกเลย
ติดเบื้องเขาเนี่ยอันนี้อะไรเงี้ย
ถุงมาถุงมา
นึ่งอู้อู้
สามแต้มแล้วครับมือเปล่าๆสามแต้มเด้อพี่น้อง นี่พาลูกพาหลานมาหาอยู่หากินครับแบบวิถีอีสานบ้านเฮา เอาเรียบร้อย ไปยกไปต่อไปเลย หาตัวครับพี่น้อง ไป ครับพี่น้อง มองนี่ก็รู้สึกว่ามันสิเบิดคือมันเอาอะไรแล้วครับ เดี๋ยวสิพาลูกๆพี่ๆน้องๆ ไปหายอพูดถึงพี่น้องให้น้องพูดนะ พูดนะ ยอตัวไหนนะครับ ไปหายอตัวไหนครับผม นี่ก็ได้พ่ออยู่พ่อกินนะครับนี่ ใส่ยังงามอยู่3-4 ตัวครับผมไปข้างหน้าน้ำกันมาครับพี่น้องไปมาเลย ครับพี่น้องเห็นเพื่อนหมุนอยู่นี่ผมก็เลยมาเศร้าเบิ่งครับ สุดยอดครับ เห็นปลาบ่มีเกล็ดนะครับ สิโชว์พี่ชูน้องนะครับ ผมว่าสิมีอีกอยู่ เพราะว่าน้ำเริ่มลดเพิ่นเริ่มขึ้นครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยพูดล่ะหาพี่น้องเบิ่งดู โอ้ยนี่บ่า บักดุกนี่ครับ นี่แหละครับ ฝีมือล้วนๆครับว่าต้องใส่ตัวแสดงแทน ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ภาพที่สองคือ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าน้ำเพิ่นแห่งดึงบ่ขึ้นแล้วครับ มางุ้มปลามาครับประเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อยู่แล้วครับ ปลาหมอแม่30,000ครับพี่น้อง นี่บ่ครับแม่นี่ คุณครับ ดำปืดเลยครับบักนี่ เอาคุณนะ เรียบร้อยครับเอาหาตัวครับพี่น้องไปเนี่ย ครับ ครับถือปลาแล้วเสียงลุกๆอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ใส่ไงใส่น้อยล้อรุ่นกันนะครับ จะมืดค่ำแล้วบาดเนี่ย โอ้โห ใส่สวย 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 ใส่สวยใส่สวย โอ้โห สวยใสสวย เอ้า
นี่ครับผม
จับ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 เร็ว
ใส่กำลังงาม
ใสกำลังสวย ครับพี่น้องจนค่ำแล้ว ตัวสุดท้ายครับมันอยู่ บักดุกใหญ่ดุกดิก ไปว่าเดี๋ยวเป็นนางกองไฟตรงกันพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ชมผลงานว่ามือนี้ได้หลายคือได้หน่อย
อันนี้กูนี่เหลือถุง
เดี๋ยวมันสิมีผลงานอยู่ในถุงอีกครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนไปเอามาในถุงเข้ามา พอพี่น้องแรกนี่ก็คือจบเกมแล้วเนาะคือมืดแล้ว ก็สิฝากผลงาน ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมโชว์ผลงานโชว์ผลงานลูกโชว์ผลงานนี่ครับ นี่คือผลงาน คือปลาหวยแล้วครับหาแบบวิถีอีสานธรรมชาติบ้านเฮา บางผมสิฝากผลงานอีกนี่ พี่ ในถังนี่ครับพี่น้อง นี่ก็พูด ได้หลายเติบครับประมาณเกือบ10 โลเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ขอสวัสดีครับ